สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้นั้นอยู่กับผมอาร์มี่อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นั้นผมก็จะเล่น Blox Fruits นะครับ ตอนนี้ครับทุกคนดูข้างล่างนะครับ ทุกคน ผมเลเวลเท่าไหร่ นั่นก็คือผมนั้นเลเวล 80 แล้ว มุมมองนี้ดีว่ะ ปุ๊บ เยอะๆๆ ตอนนี้ผมอยู่เกาะทรายนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เกาะทราย ช่วงนี้ผมหายมาหลายวันมาก ผมไม่มีอะไรเล่นเพื่อให้ท่านผู้ชมดูผมให้ดี เว้ย เดี๋ยว ปิดเสียงเพลงก่อนนะครับท่านผู้ชม วาย วันนี้นะครับ วันนี้ผมต้องเลเวล 100 ให้ได้ เพราะผมในฝันของผมเลย ที่จะเลเวล 100 เฮ้ย วะ ผมได้ยินเสียงผลแสง อุ้ย ผมได้ยินเสียงผลแสง นี่ เจอขา นี่ต้องใช้หมัด ต้องใช้หมัดเปล่าๆ ฟุบ ฟุบ ไหน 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 เฮ้ย นี่นะ เออ เออ นี่ ผมจะจัดการนี่ครับ ด้วยการใช้ ขนาดใช้มือเปล่ายังได้เลย เออ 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 มันรุมตัวผมหมดแล้วครับ มันรุมตัวผมหมดแล้ว รุมตัวผมแล้ว มันรุมตัวผมอยู่แล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย นี่ การเลย เฮ้ย เดี๋ยวๆๆ ให้เลือดมันลดน้อยก่อน เดี๋ยวๆๆๆ แล้วก็ นี่ level up level up level up ครับ 83 แล้ว คอมเมนต์บอกผมได้เลยว่าเลเวลเท่าไหร่ บางคนบอกว่าเลเวลตัน มีไก่ตันอะไรพวกนั้นนะครับ เยอะๆๆ นี่มันตามตลอด มา มาดิ ขนาด ตีไม่เข้า ดูเหมือนตีไม่เข้าตีไม่เข้า ตีไม่เข้าตีไม่เข้าตีไม่เข้า ตีไม่เข้าเห็นไหม เดี๋ยว รอบนี้ผมขอ ผมจะเลเวล 400,000แล้ว ผมจะเลเวล400,000แล้ว ดีใจไหมท่านผู้ชมผมดีใจนะผมแล้วจะ400,000แล้วเนี่ย เฮ้ยเก็บตังค์นี้ก่อน นี่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ครับ ไอ้ตรงนี้ นี่หมดแล้ว หมดแล้วต่อไป ผมก็ไปทำ quest ต่อ ไปโอ้ยกระแทกหัว นี่ เอานี่ก่อน นี่ ฆ่าได้6ตัวเฮ้ยเดี๋ยว มอมมี่-5052รางวัล เฮ้ย931เป้า เดี๋ยว นะ หมายหัว โอ้ ผมก็จะได้รางวัล อย่างแน่นอนนะครับ400,000แล้วผมยังไม่ได้ซื้อผลไฟนะเพราะผมอ่ะจะเก็บตังค์ไปซื้อผลไฟ แต่นี่คือแบบเก็บตังค์แล้วผมอ่ะซื้อผลไฟได้เรียบร้อยแล้วแต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมตังเท่าผลไฟเฉยๆครับ แต่ถ้าเงินผม600,000เดี๋ยวผมนะครับก็ ไปซื้อผลไฟแหละถ้าตังผม600,000มันจะได้อยู่ไหม ไม่รู้แหละเอาชม ปุ๊บ ผมชอบการต่อยแบบนี้ว่ะ นอนกิ้งทำไม เยอะๆแป๊บนึงแป๊บนึง ใช้ อะไรอ่ะ โอ้โห ได้เงินมารัวๆเลยเหรอครับ ผมได้เงินมารัวๆฟรีๆ
เงินอยู่ไหนเงิน
ปุ๊บปุ๊บ
เงินอยู่ไหนเงินอยู่ไหน
ปุ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ตัวต่อยชุบ ไอมอนอะเลเวล70ครับ ใครเคยตีเกาะทรายก็คอมเมนต์บอกผมได้เลย คอมเมนต์บอกผมได้เลย คอมเมนต์บอกผมได้เลยอ๋อ ผมกากไหม ผมว่าผมอะกากแน่นอน มีคนใช้รหัสอะไรบ้างครับคุณผู้ชม ใครใช้รหัสอะไรบ้าง เฮ้ยลุมกดลุมตัวกันตรงนี้ เออ ใช้จี้ เดินไปเลยนะ อันนี้กระเด็นของจริงครับเออ ผลช็อกนะครับ โอ้ เฮ้ยระวังตกน้ำอ่ะไอตัวนู่นอ่ะ เออ เอ้ยเดี๋ยว เอ้า โอ้โห เดี๋ยว มันต้อง level up เดี๋ยว มันต้องนั่นก่อนไม่ใช่เหรอ โอ้ย ตีทำไม นี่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 พามันตกน้ำไปเลย พามันตกน้ำไปเลย พามันตกน้ำไปเลย สม สม เฮ้ย ตกใจ มันตามล่าผมแน่เลย ขอโทษนะ ท่านผู้ชมขอโทษนะ ที่ผมตะโกน อยู่แบบนั้นอะ ตกใจจริงๆขออนุญาต ผมไม่ได้ตกใจผีหรอก แต่ผมตกใจมอนมากกว่าครับ มอนมันดูน่ากลัวดี เฮ้ย อีอ้วน ผี เอว นี่ต่อย ก็ต่อย เดี๋ยวผู้หญิงอ้วนนะ นี่อย่ามาแย่งเงินผม เงินผมต้องมีทุกอย่างในโลกนี้ ใช้ผลอะไร ผลอะไร เฮ้ย เฮ้ย เป็นการตรงนี้ ตุ้ย ทำ quest ไปเรื่อยๆเลย ผมเนี่ย ทำ quest ไปเรื่อยๆเลยผมเนี่ยโอ้ย ตอนนี้เงินผมเข้ามาแล้วเนี่ยดูดิโอ้โหมีหน้าจอหูบังหมดเลย เวลาผมเจอผู้เล่นอะไรผมชอบโชว์เป็นทุกทีว่าผมทำมันแบบนั้นได้ เนี่ยหน้าผม เห็นไหมครับ เนี่ยหน้าผม หน้าผม มา ต่อยซะ อุ๊ย มันยังไม่เห็นยังมันไม่เห็น มันอยู่ไหนอะ มันไปไหนของมันก็ไม่รู้ ตีไกลๆไป เลือดจะได้ลด เข้ามาหาผมเองเป็นเรื่องด้วย ฉันโกรธแล้วนะ โกรธจน level up โกรธจน level up เฮ้ย มีเรื่องเหรออย่าเป็นเรื่องเหรอ เฮ้ยไป ไป อ๋อ ผลไฟเหรอ โอ้ยดัง ดัง ดังดังมากดังมากดังมากอะไรอะ เราเลเวลโอ้โหเยอะเยอะเยอะอยู่ มีคนอยาก PVP ดีนะดีดีดี No PVP นี่พูดไทยได้ไหม ที่เหลือดูมเต็มหมดเลยครับ เต็มหมดเลยเต็มหมดเลยเต็มหมดเลย เฮ้ยเก็บเงินตรงนั้นดีกว่าเก็บเงินตรงนั้นดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว level up เหรอ ขอดูหน้าหน่อยสิ level up หรือเปล่า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโชว์ให้ผู้หญิงดูเลยว่าผมฆ่าได้อย่างนั้นจริงโชว์โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลยโชว์โชว์ รีบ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 โชว์ เดี๋ยวจะทำ quest ก่อนทำ quest ก่อนทำ quest ก่อน ยืนยัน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  ไป ถ้าผมโชว์มัน มันก็จะแย่งผมครับ ช่างมันครับ ผมอยากแย่ง เรื่องผมครับ งั้นต่อไปนี้ผมจะแย่งท่านผู้ชมนะครับ จะแย่ง มีโชว์ ตาย นี่ มือเปล่า ตายทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ เฮ้ย